สวัสดีค่ะน้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ หกสิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า รูปสามเหลี่ยมทุกรูปนะคะ ยาวเท่ากันทุกประการ แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดนะคะ ยาวด้านละสิบแสดงว่านะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มันจะมีด้านประกอบมุมมุมยอดนะคะ ยาวด้านละสิบแสดงว่าด้านนี้ต้องยาวสิบนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากับด้านนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นด้านเป็นด้านของรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่นะคะก็เป็นฐานนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านนะคะ ก็คือสิบสอง สิบสอง ก็คือความยาวด้านตรงนี้นะคะ ซึ่งด้านนี้นะคะจะมีจะมีความยาวเท่ากับด้านนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเขาให้หาพื้นที่ของกระดาษที่จะทำกรวยเหลี่ยมนี้นะคะ เป็นกี่ตารางเซนติเมตร แสดงว่าเขาให้หาพื้นที่พื้นที่ผิวทั้งหมดของรูปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ น้องปริมจะมาหาความสูงเอียงก่อนนะคะ ซึ่งน้องปริมจะมาหาพื้นที่ผิวข้างนะคะ พื้นที่ผิวข้างก็คือ สูตรการหาพื้นที่ผิวข้างนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานคูณคูณความสูงเอียงนะคะ ซึ่งสูงเอียงเรายังไม่รู้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ น้องปริมก็จะมาเขียนได้ดังนี้เลยนะคะ <coughs> เราก็จะได้ความยาวนะคะ ด้านนี้ ก็จะเป็นสิบ แล้วก็ความยาวตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเส้นมัธยฐานนะคะ ความสูงเอียง ความสูงเอียงนี้นะคะ จะเป็นเส้นมัธยฐาน มันจะลากจากจุดยอดลงมาที่ฐานนะคะ แล้วมาตั้งฉากกับฐาน แล้วมันก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งฐานสองฐานนี้นะคะ ให้มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ ความยาวด้านนี้นะคะ ก็คือความยาวตรงนี้ จะมีความยาวเป็น สิบสอง หารด้วยสองนะคะ ก็จะเหลือ หก นั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะเหลือแต่ด้านนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นความสูงเอียงนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องปริมจะมาพีทาโกรัสนะคะ โดยน้องปริมจะใช้อัตราส่วนนี้นะคะ สามต่อสี่ต่อห้านะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าห้านะคะ เมื่อเวลามันไปคูณ มันคูณสองนะคะ เมื่อมันคูณสองมันก็จะได้เป็นสิบนั่นเองนะคะ แล้วก็สี่ไปคูณสองนะคะ สี่ไปคูณสองก็จะได้เป็นแปดนะคะ สามคูณสองก็จะได้เป็น หก นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราสังเกตว่าเราจะมีเลขหกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเลขสิบแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเหลือแค่เลขแปดนะคะ ที่เรายังไม่มีมันก็คือความยาวด้านนี้นะคะ ซึ่งความยาวด้านนี้นะคะ มันก็คือสูงเอียงนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับแปดเซนติเมตรนะคะ เมื่อเรารู้ความสูงเอียงแล้วนะคะ เราก็จะไปคิดได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะผิวพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะก็คือความผิวข้างนะคะ พื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานข้างล่างนี้นะคะ พื้นที่ผิวข้างนะคะก็คือ สูตรการหาพื้นที่ผิวข้างก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความยาวรอบฐานนี้นะคะก็คือ สิบสองคูณกับสี่ แล้วก็ไปคูณกับความสูงเอียงนะคะก็คือแปด เมื่อเราคูณกันได้นะคะ ตรงนี้ก็จะตัดเหลือหกนะคะ แล้วก็เราก็จะเหลือเป็น ยี่สิบสี่คูณแปดนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้พื้นที่ผิวข้างแล้วนะคะ เราก็จะมาหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะ พื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะก็คือ เราก็จะนำพื้นที่ผิวข้างนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะ ไปบวกกับพื้นที่ฐานนะคะ ก็คือ สิบสองคูณสิบสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะคะ เมื่อเราบวกกันแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น สามร้อยสามสิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบ สามร้อยสามสิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย